นข้างแรก
บอกให้เอาแร่ใส่
ข้างล่างภูเขา ล่างภูเขามันเย็นอยู่แล้วหินหินมันเย็น
ไม่ไม่อาจารย์เอาแร่เราใส่สมบูรณ์อีก
อืม
แร่เราเบาหวานอะสุกนั้นอะ
ตอนนี้ประมาณกี่กี่งานที่ที่ทำ
ปลาอะไรคะพี่
ปลานิลไม่ถึงงานอาจารย์เนาะ
ไม่ถึงงานเออ
หรือว่าจะลองทำของหนูบ้าง
ไม่ถึงงานใช้ได้ทำได้
เลี้ยงได้กี่เดือนแล้วคะ
นี่ หรือว่าไปอีกหนึ่งงานเนี่ยน้อยกว่านี้
ห้าเดือนกว่า
งานจะประแลดลงทุนกับนานพุ่น
แล้วเดี๋ยวนี้
เลิกน้ำนี่มันต้องถ่ายตลอดหรือเปล่า
นี่ เนี่ยน้อยกว่านี้ปีบนของแม่
ไม่ได้ค่ะ ถ้าหน้าฝนก็มัน
อันนี้ได้กี่เดือนล่ะ
เออล้มค่ะ
Work
นี่ได้กี่เดือน
แต่
มันจะยา
ห้าเดือนกว่า
work
เดือนกันยา
พอตลอดว่า
พอน เสียมาปล่อย
เออ work
เดือนกันยา เนี่ย เราปล่อยได้กี่เดือนตุลา
ตุลา อืม ตุลา
ห้าเดือน
เลี้ยงอาหารมันนะ
แล้วเดี๋ยวเราจับเขามาจับเองถึงที่ใช่ไหม เขามาถึงที่แล้วเราไปส่ง
ยังไม่ได้ปล่อยของค่ะตอนนี้ยังไม่ได้
ไม่
ยังบ่ได้เอาออก
เหรอ
อันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งเลี้ยงกัน
กำลังจะ
ห้า
ปีแรกเนาะ
มาปล่อย
เดือนเอง
เออ นี่กำลังเลี้ยงกันปีแรก บ่ได้เอาออกขาย
หนึ่ง ถ้าเกิดมีปัญหา เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนมากปลาลอยตัวเมื่อไหร่ ให้เอาแร่ผงหรือปุ๋ยกระสอบนะ
ค่ะ
โยนไปเลยหนึ่งกระสอบหายเลย
ใช่เอาปุ๋ยใช่ไหม
เพราะว่าผมไม่รู้ว่าออกซิเจนมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่
ปุ๋ยของเราอ่ะ
วันหนึ่งกระสอบ
เข้าใจไหมออกซิเจนข้างล่างมันจะไม่มีพอไม่มีปลามันเริ่ม
ลอยตัว
ลอยตัว
มันเริ่มจะ
ใช่
ถ้าลอยตัวเอาแบบผงเควันก็ได้ให้ต่อหาผล
หาออกซิเจนข้างนอก
ครับ
หรือไม่ปุ๋ยเม็ดเราก็ได้ใส่ลงไปเลย
โรยไปเลย
ปุ๋ยปุ๋ยเม็ดดำ
หายเลย
ใช่
นั่น
ใช่ถูกต้องครับนะเม็ดดำใส่ไปเลย
นี่จะไปเข้มราชอีนี่
อืม
หนึ่งกระสอบ
หายเลย
ตัวเอ็ดเนี่ย
ว่ายเป็นปกติ แล้วปลาตัวเร็วด้วย
เออไหนกันปลา
ครับครับ
อาจารย์
เพราะว่าอยู่ข้างบนผมไม่รู้ออกซิเจนใต้น้ำมันจะมีแค่ไหน
โตเร็วด้วยบอกแม่นี่นี่ก็จะเนินขึ้นนี่
แล้วว่าลานหน้าร้อนเนี่ยแพลงก์ตอนมันสูง ถ้าแพลงก์ตอนสูงเนี่ยปลามันหายใจไม่ได้มันหายใจได้เฉพาะข้างบน
เหงือก
เขาเรียกมันลอยตัวใช่ไหม ถ้ามันลอยหัวเมื่อไหร่สัตว์ไปเลยแล้วปลาไปโอเคบอกว่าล่วงหน้าเพราะผมไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ แม่เฮาเนี่ยจะอี้กับที่สวนเฮาเนี่ยจะอี้นี่คือวิวาที่เนี่ยจะอี้แต่ว่าเฮาเน้นน้ำตั้งน้ำ
บอกไว้ก่อน
โอ้
สมุนขึ้นปั๊มน้ำขึ้นมันเต็ม
อาจารย์งงเลยนั่นบ่ออยู่บนเขา
เออ
อ๋อถ้าเขาขุดมีปัญญาขุดก็ถือว่าถูกต้องแล้ว
ใช่
ส่วนใหญ่คนมองข้ามไปไง
มองข้าม
เออเนี่ยคนมีวิสัยทัศน์ก็อย่างนี้แหละ
โอ้เก่งเนาะ
ครับนี่อยากให้เห็นอาจารย์อาจารย์มาเห็นกับตา
คน
สุดยอดเลย
เนาะถึงมันมันยากไงก็มาหาให้ได้
เออ
เนาะ
แล้วสายน้ำแร่น้ำอยู่ตรงไหนสายน้ำ
ต้นน้ำอยู่ตรง
ต้นน้ำตรงโน้นเหรอ
ที่ที่
เขานู่นนะ
แล้วเวลามาเข้าบ่อต้องเข้าตรงไหนเนี่ย
ที่เราไป นั่นนะที่เรากำลังลงนี่
นี่ไง
ค่ะ
อ๋อที่ตะลงโน้นใช่ไหมโอเคจบเลยงั้น
อาจารย์
นี่ค่ะ
นี่ไง
เรียบร้อย
ก็ลง
มีท่อมานี่
โอ้โหเขามีสายน้ำเนาะ
อาจารย์แต่ของหนูคือหนูจะทำแบบนี้เอาเป็นแบบบ่อพวงคือทำแบบเนี่ยค่ะถุงดำผ้าดำ
หนูมีสายน้ำเปล่า
ต้องดูดขึ้น
น้ำสมุนนั่นเองหนูจะเน้น
ต้องดูก่อนถ้าเราไปหาสายน้ำได้แค่เหยาะๆก็พอแล้วไปดูก่อน
อืม
แต่ต้องดู
ถ้าไม่มีสายน้ำลงนะมันก็จบ
อืม
แต่ต้องดู
อาจารย์ของหนูคือหนูเน้นปั๊มน้ำขึ้น
ตามน้ำขึ้น
ปั๊มน้ำขึ้นแล้วลงโอเคถ้ามีน้ำได้โอเคได้
แล้วก็ ค่ะลง ถ้าเป็นเพราะว่าน้ำสมุนมันไม่ขาดนั่นเองมันจะไม่แล้งตลอด
อ่า อืม
มันจะมีน้ำตลอดหนูก็เลยตัดสินใจว่าจะทำ
เพราะไอ้น้ำหยดตัวนี้ก็คือเขาให้ออกซิเจนในตัวนั่นเอง
ครับ
นี่คือว่าภูมิดีอันนี้ค่ะโครงการหลวง
โอ้ยอาจารย์ไม่ได้ศึกษา